อะไร ไปเลยไม่ให้กิน ไม่ให้กิน ไม่ให้กินถอยไป ไม่กิน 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 ถอยไปเลย อย่ามากิน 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 ทำไม ทำไม แย่ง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 ไอ้ แย่ง กินทำไมอ่ะ อย่ามากินนะ เฮ้ยถอย ถอยไป ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ จมูกมันย่น ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน ไม่กิน ถอยไป ถอยไป กินทำไมอ่ะกินทำไมทำไมกินทำไมไม่ให้กินไม่ให้กิน ถอยไปถอยไป แย่ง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  แย่งไอ้ แย่ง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  กินแค่นั้นอ่ะ แค่นั้นอ่ะ เฮ้ย เนี่ย แน่ ยังอีก นะ แน่กินแค่นั้นอ่ะ ไม่ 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 ไม่กิน เฮ้ยอย่ากินนะ อย่ากินเยอะ เฮ้ยอย่ากินเยอะ เฮ้ย ถอยไป แย่งแย่งมัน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 เลย โอ้โห กินใหญ่เลยอะ ยิ่งห้ามยิ่งยุเฮ้ย กินทำไม ไม่ให้กิน ไม่ให้กินนะ เขาหวงอะ คนใจร้ายอะไม่ให้หมากินข้าว ไม่ให้หมากินข้าว เย้ แย่ง เย้ เมี่ยมเมี่ยม เฮ้ยอย่ากินนะอย่ามากินนะอย่ามากินนะอย่ามากินนะอย่ากินนะนี่แน่ ฉุนฉุนฉุน ไม่กินถอยไป ถอยไป พอแล้วเหรอแค่นั้นอะ หืมพอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ จึ๊ก ถอยไป อย่าให้กิน ถอยไป ถอยไป ไม่กินแล้ว เธอเขาทำ